เอาละฮะ ก็ถึงวันที่เรารอคอยนะครับผม นั่นก็คือวันที่ตัวอย่างแรก ต้องเรียกว่าตัวอย่างแรกแบบ trailer full trailer แรกนะ ออกมา เพราะว่าไอ้ที่ปล่อยเมื่อหลายเดือนก่อนเนี่ย มันคือ teaser มันเหมือนกับว่า เอาละไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงนะฮะ ไปดูกันเลยดีกว่าปึ๊บ ขอแต่งงานปะเนี่ย อ๋อไม่อ๋อไม่ใช่ อ๋อโลอิสรู้อยู่แล้ว อืม โอ้ย มีเสียงกลอง โอ้ย <laughs> เล็กซ์หน้าโคตรกวนเลย โห โห ผมชอบบทสนทนาจังเลย โอ้ <laughs> Engineer โอ้ โอ้ย
Your choices, your actions.
<laughs>
That's what makes you who you are.
โอ้ โอ้โห <laughs> โอ้ โอ้โฮ <chuckles> โอเค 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 อา <chuckles> <chuckles> ผมอะขอโทษด้วยนะ เดี๋ยวผมจะ จะปล่อยช่วงนี้ยาวๆเลยแล้วกันนะ ผมไม่คิดว่ามันจะ มันจะ เอ่อ มันจะทำกับผมขนาดนี้ ความรู้สึกแรกเลยก็คือว่ามันมีซีนที่ผมรู้สึกว่าผมต้องการในหนัง Superman มาแบบมาสักพักหนึ่งแล้ว เรื่องราวเกี่ยวกับเป็นฮีโร่ที่ชาวเมืองเนี่ยหลงรักเทิดทูน พร้อมที่จะเสียสละทำในสิ่งที่ตัวเองคิดว่าถูกต้องอะไรประมาณนั้นน่ะ แล้วก็ในตัวอย่างนี้เนี่ยมันมีครบมากเลย ซีนที่ทำทำให้ผมเริ่มเริ่มผมรู้สึกสะกิดใจขึ้นมาเนี่ย มันคือซีนที่ Superman ตกลงมา แล้วผู้คนเนี่ยเข้าไปรุม แล้วก็มีชายคนหนึ่งแบบแบก Superman ขึ้นมาเพื่อแบบเราเป็นกำลังใจให้อยู่ โอเค ผมเคยพูดหลายครั้งแล้วแหละว่าการที่เราจะทำให้คนเนี่ยรู้สึกอินไปกับการเสียสละของฮีโร่ได้ คือการที่หนังเนี่ยแสดงให้เราเห็นว่าประชาชนที่เขาดูแลเนี่ยเขารักฮีโร่ตัวนั้น ซึ่งในตัวอย่างเนี่ยมันถ่ายทอดอารมณ์นั้นให้ผมรู้สึกได้เต็มเปี่ยมมาก มัน fulfill หัวใจมาก มันทำให้เราเนี่ยได้ย้อนกลับไปเหมือนกับตอนที่เราได้ดู Superman สมัยคริสโตเฟอร์ รีฟอีกครั้งหนึ่งอะไรประมาณนั้นแหละ คือตัวอย่างหนังเนี่ยเปิดมาโลอิสเลนจะขอสัมภาษณ์คลาร์กฐานะของ Superman โอเค หนังเรื่องนี้ประมาณว่าคุณไม่ต้องรู้ต้นกำเนิด คุณไม่ต้องรู้ว่าโลอิสเลนรู้ว่าคลาร์กเป็น Superman ได้ยังไง เพราะสิ่งพวกนั้นเนี่ยหนังมันเล่ากันจนเยอะแล้วครับ เลยให้เราเห็นภาพว่า อ๋อ เพราะเขาเป็นคู่กันแล้วนะมันก็เหมือนเหมือนกับในซีรีส์ Superman and Lois นั่นแหละ ซึ่งหัวข้อที่สัมภาษณ์เนี่ยไอ้เราก็คิดว่าอ่ะคู่รักคุยกันมันก็คงจะเป็นเรื่องที่แบบว่าสัมภาษณ์ไม่ได้จริงจังขนาดนั้นอะไรใช่ไหมฮะ แต่กลับกลายเป็นว่าบทสนทนาเนี่ยมันเป็นการพูดถึง conflict ความขัดแย้งของ Superman ที่อยู่ในโลกของ ดี ซี ยู ได้ได้แบบเห็นภาพชัดว่าแบบมันบางทีมันเรื่องขัดแย้งของระหว่างประเทศ บางที Superman ไม่ควรไปช่วยอะไรประมาณนั้นน่ะ คือ Superman ไม่ใช่คนที่ perfect ในโลกแห่งนี้อ่าฮะแต่เป็นคนที่พยายามที่จะทำทุกอย่างที่มันดีในสายตาของตัวเองในความคิดของตัวเองจากการที่ตัวเองถูกเลี้ยงมาโดยมนุษย์ที่ ถ่อมตนนะครับ อย่างพวกอย่างครอบครัวเคนอะไรประมาณนั้น แล้วก็โอ้ผมชอบมากเลย สิ่งที่ผมเป็นห่วงตอนที่ผมดู teaser แรกอะแบบ teaser ช่วงแรกคือการเกรดสี ตอนนั้นผมรู้สึกว่าไม่สวยเลยสีมันไม่ค่อยสวยเลย แต่ว่าโอเคพอมันดูในตัวอย่างนี้ทุกอย่างมันเริ่มเข้าที่เข้าทางมากขึ้น มันมีการเกรดสีที่ที่มันมีความเป็นภาพยนตร์มากขึ้นนะฮะแล้วก็เอ่อองค์ประกอบภาพเพราะว่าเอ่อผู้กำกับภาพคนเนี้ยเขาชอบเล่นภาพกว้างชอบเล่นเลนส์วายแล้วแบบถ่ายสวยมากเลยซีนที่เห็นในตัวอย่างเนี่ยคือผมชอบช็อต moment เล็กๆที่เขาตัดมาใส่ในตัวอย่างนี้ moment ที่คลาร์กอยู่กับโลอิสมีความรัก moment ที่ Superman อยู่กับผู้คนแล้วผู้คนรักผู้คนเอาใจช่วย moment ที่คลาร์กได้ใช้ชีวิตมีความสุขกับเพื่อนที่เป็นจิมมี่โอเซนเออผมรู้สึกว่ามันเป็น moment ที่แบบมันคือการ์ตูน Superman ที่เราเคยอ่านที่เรารู้จักแต่ผมยังยังคงไม่สามารถตัดสินใจได้หรอกว่าตัวอย่างหนังมันจะไปบอกว่าหนังเนี่ยมันดีก็จนกว่าเราจะได้ดูอะไรประมาณนั้นในฐานะของตัวอย่างเต็มที่เราเริ่มเห็นเนื้อเรื่องเนี่ยผมรู้สึกว่ามันซื้อใจผมจริงๆอาจจะเป็นเพราะว่าผมเป็นแฟน ดี ซี ด้วยก็ได้ถึงแม้ผมจะชอบ Batman มากที่สุดตอนที่ผมดู Superman ในตอนเด็กๆอะนะผมจะนึกถึงคุณพ่อตลอดเออไม่รู้เป็นไรไม่รู้เป็นอะไรคือเหมือนกับว่าเวลาผมดู Superman อะผมจะนึกถึงพ่ออาจจะเป็นเหมือนกับว่า Superman มันอยู่ในใจเราทุกคนน่ะ Superman มันทำให้เราเห็นภาพของคนที่เราผู้ชายที่เราเคารพมากที่สุดคนหนึ่งในชีวิตอะไรประมาณนั้นน่ะเออเราก็จะเห็นคนคนนั้นในตัว Superman เสมอเวลาพอผมดูแล้วผมก็เลยแบบว่ามันก็เลยอินน่ะแต่แต่พ่อผมเขายังสุขภาพดีอยู่นะไม่ได้เป็นอะไรนะประมาณนี้นะฮะอ่ะนี่เป็นแค่ความรู้สึกแรกละกันนะเดี๋ยวมันจะยาวไปกว่านี้เดี๋ยวมันจะกลายเป็นเจาะตัวอย่างไปนะฮะแต่โดยรวมชอบมากๆนะครับไม่แน่ใจจะมีเวลาทำเจาะตัวอย่างไหมนะเพราะว่าช่วงนี้งานเยอะมากๆแต่ยังไงก็เดี๋ยวจะหาเวลานะครับแต่ถ้าเกิดทำก็อาจจะช้าหน่อยคิดเห็นอย่างไรกับตัวอย่างนี้นะครับก็คอมเมนต์บอกกันมาเลยก็ได้นะครับโอเคไปแล้วครับสวัสดีครับ